โอเคค่ะ ก็ต้องขอเป็นตัวแทนของจังหวัดลำพูนแล้วก็ทุกๆจังหวัดนะคะ ขอบคุณพี่เชอรี่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดินทางก็ได้ <laughs> ก็ขอขอบคุณบริษัทส่งสุขนะคะ แล้วก็บริษัท Mission Earth แล้วก็ทีมงานทุกๆท่าน โดยเฉพาะของ SCG เนาะ โครงการ SCG ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ครูฝึกจิตอาสาของเรามีโอกาสได้มาเจอโครงการดีๆเนาะ ก็ขอส่งพลังให้ทุกคน แล้วก็ขออำนวยอวยพรให้พี่เชอรี่นะคะ แล้วก็ทุกทุกท่านค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของครูบาเจ้าพิชัยทั้งสามพระองค์เนาะ ครูบาเจ้าพิชัยเขาปี แล้วก็ครูบาเจ้าชัยวงศา ครูบาเจ้าอะไรนะ ศรีวิชัยของเราสามพระองค์นะคะ ปกป้องคุ้มครองทีมงานทุกๆท่านนะคะ ให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะ แล้วก็พวกเราก็จะนำความรู้ทุกอย่างที่เราได้รับกลับไปสานต่อชุมชนและสร้างฝันร่วมกันให้แข็งแรงแล้วก็มีความสุขตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม โอเคครับ จบแล้วครับทุกคนครับ ขอบคุณครับทุกคนครับ แล้วเจอกันครับ อย่าลืมกลุ่มไหนได้คะแนนสูงสุด มาบอกผมเลย ผมมีของรางวัลให้นะครับ รวบรวมคะแนนเลยนะครับ